มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน บ้านโบราณอายุกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ปี พังถล่ม หญิงเก็บของเก่าถูกปูนทับเจ็บ รถพังเสียหายสองคัน ผู้สื่อข่าวรายงานว่าเจ้าหน้าที่มูลนิธิพิทักษ์การรับแจ้งจากศูนย์วิทยุสถานีตำรวจภูธรเมืองกาญจนบุรีว่า เกิดเหตุบ้านโบราณพังถล่ม มีผู้ได้รับบาดเจ็บติดอยู่ภายใน เหตุเกิดบริเวณบ้านโบราณริมถนนปากแพรก ย่านตลาดเก่าเมืองกาญจนบุรี หลังรับแจ้งจึงรีบเดินทางไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ พร้อมให้ความช่วยเหลือผู้ได้รับบาดเจ็บ ในที่เกิดเหตุเป็นบ้านปูนโบราณแบบชั้นครึ่ง พังถล่มลงมาเหลือเพียงกำแพงสองด้าน ภายในพบร่างของผู้ได้รับบาดเจ็บเป็นหญิงไม่ทราบชื่ออายุประมาณ สี่สิบ ปี ได้รับบาดเจ็บจากการถูกเศษปูนกระแทกใส่ จนมีอาการเจ็บแน่นหน้าอก เจ้าหน้าที่รีบทำการปฐมพยาบาลเบื้องต้น ก่อนนำตัวส่งโรงพยาบาลพหลพยุหเสนาเพื่อให้แพทย์ทำการตรวจรักษาอย่างละเอียดต่อไปค่ะ นอกจากนี้ในที่เกิดเหตุยังพบรถยนต์ ซึ่งจอดติดไฟแดงอยู่ริมถนนได้รับความเสียหาย เนื่องจากถูกเศษอิฐเศษปูนของบ้านที่พังถล่มหล่นลงมาทับได้รับความเสียหายจำนวนสองคันนะคะ หนึ่งในเจ้าของรถได้รับความเสียหายเล่าว่าช่วงเกิดเหตุกำลังจอดติดไฟแดงอยู่ ซึ่งอยู่ใกล้กับบ้านหลังที่เกิดเหตุจู่ๆก็เห็นเศษอิฐปูนพังถล่มลงมา แม้จะพยายามถอยรถหนีแต่ก็ไม่ทัน ทำให้รถถูกเศษอิฐและเศษปูนทับได้รับความเสียหายค่ะ ขณะที่ชาวบ้านซึ่งอยู่ใกล้เคียงบ้านโบราณหลังนี้นะคะ ได้ให้ข้อมูลผู้สื่อข่าวว่าบ้านหลังดังกล่าวมีอายุมากกว่า หนึ่งร้อย ปี แต่ว่าถูกทิ้งร้าง เป็นบ้านโบราณสภาพชำรุดทรุดโทรมมานานกว่า สามสิบ ปีแล้วค่ะ แม้จะเคยมีผู้เข้าไปขอซื้อจากเจ้าของบ้าน เพื่อนำไปบูรณะ แต่ว่าเจ้าของบ้านก็ไม่ยอมขาย ปล่อยให้บ้านอยู่ในสภาพที่ทรุดโทรม จนในที่สุดก็เกิดพังถล่มลงมา เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ตำรวจเชื่อว่าบ้านหลังดังกล่าว อยู่ในสภาพที่ชำรุด เมื่อหญิงผู้ได้รับบาดเจ็บเข้าไปเดินเก็บของภายในบ้าน อาจจะไปก่อให้เกิดแรงกระแทก ส่งผลทำให้โครงสร้างที่ค่อนข้างที่จะผุพัง ทำให้โครงสร้างของบ้านพังลงมาถล่มดังกล่าวค่ะ ทั้งนี้นะคะ ผู้สื่อข่าวไปสืบค้นข้อมูลพบว่าบ้านหลังนี้ เป็นบ้านชื่อว่าปิ่นเกลียว เป็นบ้านของชาวยวน ที่มาอาศัยอยู่ย่านถนนปากแพรก ก่อสร้างมาตั้งแต่ปี พศสองพันสี่ร้อยสิบแปด ปัจจุบันอายุมากกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบแปด ปีค่ะ ซึ่งที่ผ่านมามีภาคเอกชนรวมถึงหน่วยงานในพื้นที่พยายามเข้าไปปรับปรุงบ้านหลังดังกล่าว แต่ก็ไม่ได้รับอนุญาตจากเจ้าของบ้าน ทำให้ต้องถูกปล่อยทิ้งร้างในสภาพที่ชำรุดทรุดโทรมค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ